สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับที่ NEC Red Rocket นะครับสามารถเอาชนะทีมโอกายาม่าซีเกาไปได้นะครับ3-0 เซตนะครับรวมถึงสรุปหลังเกมคู่ของหนูบีมด้วยนะครับแหมซึ่งต้องบอกเลยว่านิดเดียวนะครับเกือบจะชนะ PFU ได้แล้วนะครับแต่ก็พ่ายแพ้ไป3-2 เซตนะครับรวมถึงวันนี้โอเกอร์มีเก็บตกคอมเมนต์เวียดนามมาด้วยครับหลังจากที่นักกีฬาเวียดนามเนี่ยได้ลงเล่นให้กับทีมสุพีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างแต่บอกได้เลยว่าเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยก็ชื่นชมนักกีฬาเวียดนามส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งชื่นชมนะครับพี่หน่องปลื้มจิตของเราอย่างมากเลยเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกเลยว่ากลับมา fever อีกครั้งนะสำหรับพี่หน่องของเรานะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้อย่างแน่นอนนะครับและไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าเสาร์อาทิตย์ทีไรนะครับแหมวอลเลย์บอลของเราเนี่ยมีให้ดูกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกไทยลีกเกาหลีแล้วก็ลีกญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับลีกเกาหลีเนี่ยจะไม่ได้มีการลงแข่งของนักกีฬาไทยนะครับวันนี้ก็เลยจะเป็นลีกของทางญี่ปุ่นแล้วก็เป็นลีกของไทยเรานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ลีกของญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับวันนี้มีลงแข่งด้วยกัน4คู่นะครับและ4คู่นี้ก็มีนักกีฬาไทยลงแข่งด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับโดยคู่แรกครับเป็นฮิตาชิของแนนนะครับสามารถเอาชนะอารันมาเล่ไปได้3-0 เซตนะครับ26-24 25-19 และ 25-16 นะครับคู่ที่2ครับเป็นเดนโซ่นะครับสามารถเอาชนะโทเลของน้องไก่ไป25-15 นะครับ25-20 25-20 นะครับส่วนคู่ NEC Red Rocket นะครับเป็น NEC Red Rocket เนี่ยเอาชนะไปได้ 25-15 25-21 และ 25-10 นะครับลงลึกในรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าคู่นี้แอดบรรยายด้วยนะครับสรุปง่ายๆครับก็คือ NEC เจอกับโอกายาม่าซีกาวเนี่ยต้องบอกเลยว่า NEC ครบเครื่องกว่าเพื่อนๆครบเครื่องกว่าทั้งในเรื่องของระบบวิธีการเล่นครบเครื่องกว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งกว่านะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ NEC ดูแข็งแกร่งกว่าจริงๆการโจมตีนะครับก็ยังคงมีความหลากหลายเหมือนเดิมนะครับโคกะบาตันดูแล้วก็ดูเพียวเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ middle block บอลเร็วก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับคิโนเอะยามาดะก็ยังเป็นส่วนเติมเต็มให้ NEC ดูครบเครื่องมากขึ้นนะครับดูจากคะแนนเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหกายาม่าซีเกาทำได้ดีที่สุดในเซตที่2นะครับ21แต้มหลังจากนั้นนะครับไม่ถึง20เลยนะโดยเฉพาะเซตสุดท้ายนะครับค่อนข้างจะทิ้งห่างพอสมควรเจาะลึกในรายละเอียดกันสักนิดนึงครับวันนี้หนูเพียวทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับจังหวะการขึ้นตีจังหวะการบล็อกจังหวะการเสิร์ฟยังคงเป็นส่วนสำคัญของ NEC Red Rocket ครับวันนี้โอ๊คคิดนะว่าเพียวเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ MVP นะแต่สุดท้ายแหมเพียวไม่ได้น่าเสียดายนะครับแต่ว่าพอเป็นมือเซตได้ก็โอเคนะครับก็ถือว่าผลงานดีนะครับเพราะว่าเขาก็แจกจ่ายได้ยอดเยี่ยมพอสมควรนะครับสำหรับสุกาดะนะก็ทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับมือเซตเนี่ยโอเคเลยส่วนเพียวของเรา ยังคงอยู่ในมาตรฐานครับเกมรับยังเนียบนะตอนจังหวะโคกะอยู่แดนบนเนี่ยเพียวรับเนียนมากๆพอเพียวขึ้นไปตีโคกะก็รับได้ดีนะครับแล้วก็มีบาตันดูช่วยโจมตีอีกแรงหนึ่งนะครับทำให้ NEC Red Rocket เอาชนะโอกายาม่าซีเกาไปแบบที่ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับสบายๆเนาะส่วนนั้น PFU ครับกับคุโรเบะอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยแข่งค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกับทางด้าน NEC เนี่ยแอดก็จะไม่ได้ดูเต็มๆแต่ว่าจะดูไปสลับกับ NEC ไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งวันนี้ก็น่าเสียดายครับที่คุโรเบะพ่ายแพ้ไปนะครับ3-2 เซตซึ่งเอาที่แอดบรรยายเต็มๆเนี่ยคงจะเป็นเซตที่5นะครับที่แอดได้ดูก็ต้องบอกเลยว่าคุโรเบะตอนนี้นะครับพอไม่มีเดย่ามาช่วยบีมแล้วเนี่ยโอ๊กรู้สึกว่าบีมรับภาระหนักมากๆเพื่อนๆโอ๊กเชื่อว่าถ้ามีเดย่ามาช่วยบีมเนี่ยบีมน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะครับแต่พอไม่มีเดย่าแล้วบีมเหมือนต้องรับภาระคนเดียวเลยครับเซตที่5เนี่ยเป็นทุกอย่างให้กับทีมแล้วเพื่อนๆทั้งเล่นเกมรับทั้งเสิร์ฟ ace ไป2ลูกนะครับแต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถที่จะพาทางด้านของคุโรเบะชนะ PFU Blue Cat ไปได้นะครับแพ้ไป3-2แหมนิดเดียวนะเพราะว่าคุโรเบะก็มีโอกาสได้เหมือนกันแต่ว่า PFU เขาก็แก้เกมมาดีนะครับเขาก็ทำคะแนนก็เรียกว่าทิ้งห่างไปไกลพอสมควรในช่วงต้นเซตนะครับทำให้ไล่กันยากนิดนึงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้บีมครับถามถึงผลงานของบีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าบีมผลงานก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเพื่อนๆคือก็เป็นตัวแบกให้กับคุโรเบะแหละนะครับทำทุกอย่างคุโรเบะคุโรบีมเนี่ยชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับคือบีมช่วยทีมคุโรเบะไว้ในหลายๆเกมจริงๆช่วยไว้ได้เยอะจริงๆนะครับก็จบไปสรุปเรียบร้อยนะครับก็แพ้ไปนะครับ3-2เนาะลีกญี่ปุ่นก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปตารางคะแนนให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันอีกสักนิดหนึ่งครับตารางคะแนนณตอนนี้นะครับอันดับที่1ครับยังคงเป็น JT Marvelous นะครับอันดับที่2ลองมาเป็นฮิเมจิอันดับที่3เป็น NEC อันดับที่4เป็นไซตามะอันดับที่5เดนโซนะครับโตโยต้าโตบอดี้ตามลงมาฮิตาชิโทเล PFU คุโรเบะโอกายาม่าซีเกาครับแล้วก็อารันมาเร่นะครับอยู่อันดับสุดท้ายเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับลีกญี่ปุ่นนะครับหนทางก็ยังยาวไกลพอสมควรเนาะโอ๊กเชื่อว่า NEC Red Rocket ของหนูเพียวเนี่ยมีโอกาสจะได้ลุ้นดับเบิลแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าตอนนี้ NEC ดูลงตัวมากๆดูเนียบมากๆครับแล้วก็ในถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิด้วยครับเจอทีมอย่าง JT แล้วก็ทางด้านของอิซามิสึก็สามารถเอาชนะมาได้แล้วด้วยเพราะฉะนั้น NEC สู้ได้ทุกทีมครับแล้วด้วยศักยภาพณตอนนี้นะโอ้โหช่วยกันเล่นได้ดีเหลือเกินนะครับต่อให้วันนั้นโคกะไม่มาก็ยังมีเพียวมีบาตันดูต่อให้บาตันดูไม่มาครับก็ยังมีเพียวมีโคกะเพราะฉะนั้น NEC Red Rocket โอ๊กบอกได้เลยว่าตอนนี้ครบเครื่องมากๆครบเครื่องมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในการชิงแชมป์ในการคว้าแชมป์ในปลายฤดูกาลครับหนทางยังอีกยาวไกลเพื่อนๆลุ้นกันต่อยาวๆนะครับ ทีนี้เราไปดูในลีกของไทยกันบ้างครับวันนี้นะครับสุพีมนะครับเอาชนะทางด้านนครนนท์ไป3-0นะครับและแน่นอนครับทางเวียดนามเนี่ยเขาฮือฮาพอสมควรนะครับเพราะว่ามีนักกีฬาของเวียดนามเนี่ยไปเล่นนะครับนั่นก็คือลำโอนกับทางด้านของคุยทรินนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยนะเพราะว่าอ่านยากเหลือเกินนะเพื่อนนะ ก็ถือว่า fever ในระดับหนึ่งครับพวกเขาก็มีคอมเมนต์นะเกี่ยวกับเกมนี้นะครับแต่แอดอ่านคอมเมนต์ไปแล้วเนี่ยแหมก็แอบแปลกใจสักนิดนึงนะเขาปลื้มทางด้านของพี่หน่องปลื้มจิตของเรามากๆเลยนะครับเขาบอกว่าพี่หน่องปลื้มจิตของเราเนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับยังคงตีหนักตีแรงเหมือนเดิมนะและคอมเมนต์จะเป็นอย่างไรนะครับเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยเนาะไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเหมาะสำหรับนักกีฬาเวียดนามมากๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยทำผลงานได้ดีใช้ได้เลยในการเล่นในลีกของประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าปลื้มจิตยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมการโจมตียังคงรวดเร็วและหนักหน่วงและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าราโมนทำได้ดีในหลายๆจังหวะฉันคิดว่าทรินก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทั้งคู่ยังคงไม่ได้มั่นใจมากสักเท่าไหร่แต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพี่สาวปลื้มจิตเนี่ยยังคงตีหนักเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่าวิ่งได้รวดเร็วมากๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทรินเนี่ยดูเหมือนยังปวดไหล่อยู่เลยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลำโอนไปเล่นที่ไทยกับเล่นที่เวียดนามเนี่ยต่างกันมากๆส่วนปลื้มจิตเนี่ยสุดยอดจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโอ้โหเห็นพี่ปลื้มจิตเล่นแบบนี้แล้ว MB เวียดนามเนี่ยต้องเรียนรู้ให้มากๆเลยนะดูวิธีการเล่นไว้ตั้งแต่เด็ก feeling ประมาณนี้นะก็คือให้เด็กๆดูวิธีการเล่นของปลื้มจิตไว้นะครับเพราะว่าโหรวดเร็วจริงๆนะโอ้ต้องยอมรับเลยว่าพี่ปลื้มจิตของเราเนี่ยตีหนักแล้วก็มีความรวดเร็วเหมือนเดิมเลยนะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาก็แฮปปี้กับผลงานของนักกีฬาเขานะครับเขาบอกว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะแต่ที่สำคัญครับพวกเขาปลื้มทางด้านของพี่หน่องปลื้มจิตของเรามากๆครับเขาบอกว่ายังเป็นคนที่ตีหนักและเป็นคนที่เล่นบอลรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้พี่หน่องเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่รักษาร่างกายได้ดีมากๆเพื่อนๆคือตอนนี้ยังมีความพลิ้วยังมีการเข้าบอลที่รวดเร็วและตีหนักหน่วงอยู่เลยครับเพราะฉะนั้นโอ๊กบอกได้เลยว่าคือน่าเอาเป็นแบบอย่างมากนะครับในเรื่องของการรักษาร่างกายแล้วก็ระเบียบวินัยนะครับพี่หน่องนี่ต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ